ครับก็สวัสดีทุกท่านนะครับ มา ต่อกันอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่สองนะครับ จากคลิปที่แล้วไมโครอินเวอร์เตอร์นะครับ หรือว่าไมโครกริด ขนาด หกร้อย วัตต์ นะครับ ลองถอดน็อตไม่รู้ว่าตัวนี้ผ่านการแกะมาหรือยังนะครับ ต่อจากคลิปก่อนนะฮะคลิปก่อน ตัวแรกซ่อมเสร็จเรียบร้อยนะครับ อันนี้น็อตน็อตสองตัวนี้ผมถอดไปใส่ตัว ตัวแรกนะครับ เพราะว่าทางลูกค้าเขาไม่ได้ใส่น็อตมาเลยนะฮะผมเลยเอาไปยึดไว้สองตัว ยึดฝาครอบไว้นะครับ เดี๋ยวจะสงสัยว่าน็อตมันหายไปไหนสองตัวนะฮะ กับตัวนี้อ่า นี่นะครับก็ ตัวนี้ ตัวนี้ layout ของ ลายปริ้นจะแตกแตกต่างจากตัวที่แล้วนะครับอ่า การวาง layout จะต่างกัน จะเห็นว่า มันมี ขดลวด low pass แค่เพียงขดเดียวนะครับ วาง layout อืมฮะ ตัวนี้ ยังไม่มีการถอดซ่อมนะครับ ยังไม่มีการถอดซ่อมเนาะ เดี๋ยวผมจะลองจ่ายไฟ ดี ซี เข้าดูก่อนนะครับว่า ทางฝั่ง ดี ซี เนี่ยมันช็อตหรือเปล่านะฮะ ตัวสำหรับตัวนี้นะ เดี๋ยว limit กระแสไว้ที่หนึ่งแอมป์ แล้วก็จ่าย อ่าช็อตนะครับ เห็นว่ากระแสไหล ศูนย์จุดเก้าแปด แอมป์นะครับ ก็คือมีการช็อตทางฝั่ง ดี ซี เช่นกันนะฮะสำหรับตัวนี้ ดูแล้วนะครับ มอสเฟต ตัวนี้น่าจะช็อตนะฮะเพราะว่าตัวอ่าตัวตัวพลาสติกพลาสติกรองเนี่ย นะครับมันละลาย แต่ว่า ยังไม่รู้นะฮะว่าช็อตเสียหายกี่ตัวนะครับแล้วก็ยังไม่รู้ว่าทางฝั่ง เอ ซี นี่เสียหายด้วยหรือเปล่านะครับก็เดี๋ยวต้องถอดตัวบอร์ดออกมาตรวจเช็คก่อน ตรวจเช็คแล้วนะครับพบว่ามี มอสเฟต ทางฝั่ง ดี ซี และทางฝั่ง เอ ซี ช็อตฝั่งละหนึ่งตัวนะครับ อันนี้ฝั่ง ดี ซี นะฮะที่ช็อต นะครับ อันนี้ทางฝั่ง เอ ซี นะฮะคือตัวนี้ที่ถอดออกมานี่นะครับ นี่นะฮะ ช็อตเสียหายนะครับ เบื้องต้นเนี่ยถ้าให้เดานะครับผมคิดว่ามันน่าจะเสียหายทางฝั่ง เอ ซี ก่อนนะครับ คือ มอสเฟตทางฝั่ง เอ ซี เนี่ยช็อตนะครับ พอมันช็อตแล้วเนี่ยมันคือมันทำงานได้ ไม่เต็มที่นะฮะ ช็อตแต่ว่า เอ ซี ไม่ช็อตถึงกันนะครับเหลือมอสเฟตอีกสามตัวยังทำงาน มัน ช็อตขา G กับขา S นะครับขา G S ช็อตถึงกันนะฮะ แต่ว่า line กับ neutral ไม่ช็อตฟิวส์ก็เลยไม่ขาดเครื่องก็เลยยังทำงานได้นะครับ แต่ว่ามันจะทำให้ทางฝั่ง converter เนี่ยทำงานหนักกว่าปกติ นะครับเมื่อทำงานหนัก มอสเฟตก็จะร้อนกว่าปกติทำให้มอสเฟตทางฝั่งคอนเวอร์เตอร์ช็อตเสียหายด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะจัดการเปลี่ยน มอสเฟต ทั้งสองฝั่งนะฮะแล้วเดี๋ยวมาทดสอบกันนะครับว่า เปลี่ยน มอสเฟต แล้วจะกลับมาใช้งานได้หรือเปล่านะครับ ครับก็เปลี่ยน มอสเฟต ทางฝั่ง ดี ซี และฝั่ง เอ ซี แล้วนะครับ ทางฝั่ง ดี ซี เนี่ยต้องเปลี่ยนทั้งสองตัวนะครับมันช็อตตัวนี้นะฮะแต่ว่า ก็เปลี่ยนตัวนี้ด้วยนะครับเพราะมันทำงานคู่กัน นะครับทางฝั่ง เอ ซี ก็เปลี่ยนตัวนี้นะครับ มอสเฟต ตัวนี้เสร็จเรียบร้อยนะฮะเดี๋ยวจะมาทดสอบรันเบื้องต้นดูนะครับว่าสามารถรันได้หรือเปล่านะฮะ จ่ายไฟ เอ ซี เข้ามาแล้วนะครับลองจ่าย ดี ซี นะครับ อ่ะเริ่มรันแล้วนะฮะ มีการดึงกระแสทาง ดี ซี นะครับ แต่ว่า ไม่มีวัตต์ออกทาง เอ ซี นะฮะอ่ะเดี๋ยวลองดูนะครับนี่นะครับ วัตต์ไม่ออกเลยนะฮะออกอยู่ศูนย์ ศูนย์จุด ศูนย์วัตต์นะฮะพูดง่ายๆว่าศูนย์วัตต์นะครับ คือมันรันแล้วนะครับแต่วัตต์ไม่ออก โอ้แล้วมอส มอสเฟตร้อนนะครับ มอสเฟตสองตัวที่เปลี่ยนนี่ร้อนนะฮะ ส่วนสองตัวนี้ไม่ร้อนนะครับ ร้อนอยู่สองตัวนี้นะครับแสดงว่า มันยังมีปัญหาอยู่นะครับยังมีปัญหาอยู่ แต่ตัวกิจรันแล้วนะครับแต่ไม่มีวัตต์ออก ไม่มีวัตต์ออกทาง เอ ซี นะครับ มอสเฟตร้อนแสดงว่าชุดคอนเวอร์เตอร์ยังมีปัญหาอยู่นะฮะ อ่าเดี๋ยวต้องทำการไล่เช็คดูอีกทีหนึ่งนะครับว่า มีปัญหาในส่วนไหน ครับผมก็ได้ทำการไล่ตรวจเช็คอุปกรณ์ทางฝั่งคอนเวอร์เตอร์ นะครับแล้วก็ฝั่งอินเวอร์เตอร์อย่างละเอียด นะครับอุปกรณ์ก็ไม่พบตัวเสียแล้วนะฮะ ทีนี้ผมสงสัยตัวหม้อแปลงนะครับหม้อแปลงคอนเวอร์เตอร์ นะครับก็เลยใช้ มิเตอร์วัด L ลองวัดค่า L ของหม้อแปลงทั้งสองลูกดูนะครับปรากฏว่า หม้อแปลง ลูกนี้นะครับที่ตัว มอสเฟต มันช็อตอยู่นะฮะหม้อแปลงลูกนี้นะครับ มันมีการช็อตรอบ นะครับ ค่า L ต่ำมากๆนะฮะ ค่า L ต่ำมากๆแสดงว่าหม้อแปลงลูกนี้ช็อตรอบนะครับ เดี๋ยวผมวัดให้ดูนะฮะ ลูกนี้นะครับทางด้านนี้ มอสเฟตไม่ได้ช็อตนะครับ วัดค่า L ได้ อยู่ที่นะฮะ เดี๋ยวนะ จิ้มลำบากนิดนึงนะครับ อ่านี่นะครับอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด ราว หนึ่งจุดแปด มิลลิเฮนรี่นะฮะค่า เอ็ม เอช นะฮะคือมิลลิเฮนรี่นะครับ อันนี้คือปกตินะครับลูกนี้นะครับ ทีนี้นะครับลองวัด ลูกทางด้านที่ มอสเฟต มันช็อตอันนี้เป็น มอสเฟต ใหม่นะครับ ลองวัดดูนะฮะ ค่าที่ได้นะครับ ต่ำมากๆนะฮะ ศูนย์จุดแปด ไมโครเฮนรี่นะครับ ค่าไมโครคือค่าที่ที่น้อยมากนะครับ ไมโครคือค่าที่เล็กมากๆนะครับ นี่นะฮะ ยู เอช นะฮะ ศูนย์จุดแปด ไมโครเฮนรี่นะครับ คือจริงๆแล้วมันแทบจะ คือมันช็อตนั่นแหละนะฮะ คือช็อต เพราะว่าเราเอามิเตอร์วัด L นี่นะครับ จิ้มช็อต จิ้มช็อตนะฮะ อ่า นี่นะครับ อันนี้จิ้ม อันนี้จิ้มช็อตแล้วค่า นี่นะครับ ค่าที่ได้คือ ศูนย์จุดสาม ยู เอช นะครับ อันนี้คือช็อตนะครับ อ่า แต่ว่าตัวนี้ได้ ศูนย์จุดแปด ก็คือค่า ค่าต่ำมากๆนะครับ ค่า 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 L ต่ำมากๆนะฮะ ศูนย์จุดแปด ศูนย์จุดเก้า นี่นะฮะ ประมาณนี้ ก็คือมันช็อตกันนะครับ หม้อแปลงมันช็อตรอบ ตัวหม้อแปลงคอนเวอร์เตอร์ช็อตรอบไปแล้วนะครับ สำหรับตัวนี้ อ่า เพราะว่าตอน run เนี่ยมีการดึงกระแสทาง ดี ซี นะครับ แต่ว่ากำลังวัตต์ทาง เอ ซี ไม่ออก เพราะว่ามันไม่มีแรงดันออกทางฝั่ง เอ ซี นะครับ ก็เลยไม่มีวัตต์ออก เกิดจากหม้อแปลงมันช็อตรอบนะครับ ซึ่งในกรณีนี้นะครับ ตัวผมนั้นก็แก้ไขให้ไม่ได้แล้วนะครับ เพราะว่ามันต้องเปลี่ยนหรือไม่งั้นก็ต้องพันหม้อแปลงใหม่นะฮะ ตัวนี้เป็นอะไรที่ยุ่งยากไปอีกนะครับ คือหม้อแปลงคอนเวอร์เตอร์ตัวเนี้ยนะฮะ มันอาจจะรื้อถอดออกมาแล้วรื้อออกมาพันใหม่อาจจะไม่ได้นะครับ เพราะว่าแกนเขามีการชุบวานิชมานะครับ ก็อาจถ้าจะซ่อมแซมแก้ไขเนี่ยนะฮะ ก็คือมันต้องรื้อแหละนะครับ แต่ว่าเราต้องสั่งหม้อแปลงลูกใหม่มาพัน คือรื้อลูกนี้ดูนะครับ ว่าเขาพันมาแบบไหน พันมากี่รอบพันมาแบบไหนนะครับ แล้วเราก็พันใหม่ให้กลับไปเหมือนเดิมนะฮะ ก็คือด้วยขนาดลวดด้วยขนาดรอบที่เท่าเดิมนะครับ ถึงจะใช้ได้อ่าแต่ว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ ที่จะพันใหม่ แต่ถามว่ามันทำได้ไหมมันก็ทำได้ แต่ว่าคือถ้าเป็นแต่มันถึงขนาดนี้ต้องพันใหม่ ผมก็ขอจบแค่นี้นะครับ ก็คือจะให้ถอดหม้อแปลงมาซ่อมแล้วพันใหม่ อันนี้ผมก็ไม่มีความสามารถนะครับ คือมันค่อนข้างยุ่งยากจะบอกว่ามันค่อนข้างยุ่งยากนะฮะ อ่า ก็ สำหรับตัวนี้ ไปต่อไม่ได้นะครับเดี๋ยวอะไร อะไรที่เปลี่ยนนะฮะเดี๋ยวผมถอดออกนะครับ มีตัวนี้ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้นะฮะ ส่วน ทางลูกค้า จะนำไปซ่อมต่อหรือส่งไปซ่อมที่อื่นยังไงก็อันนี้แล้วแต่ลูกค้านะครับเพราะว่าการตรวจสอบของผมจบแค่นี้แล้ว มันมีปัญหาที่ตัวหม้อแปลงนะฮะหม้อแปลงลูกนี้ช็อตนะครับทำถามว่าทำไมมันช็อตทำไมหม้อแปลงมันช็อต เพราะว่า มอสเฟต ตัวนี้มันช็อตนะฮะ มอสเฟต สองตัวเนี้ยมันขับหม้อแปลงลูกนี้ มอสเฟต มันช็อตตัวหนึ่งนะครับทำให้มีกระแสจากแผงโซลาร์เซลล์นะครับวิ่งไหลผ่านหม้อแปลงจากขั้วบวกไปขั้วลบนะฮะ วิ่งไหลผ่านหม้อแปลงผ่านทาง มอสเฟต เพราะว่า มอสเฟต มันช็อตใช่ไหมครับ แรงดันกระแสมันก็จะวิ่งไหลผ่านหม้อแปลงนะฮะวนมาครบ นะครับวนมาครบรอบที่ตัว มอสเฟต นะฮะไหลจากขั้วบวกไปขั้วลบผ่านตัวหม้อแปลง ทีนี้ มันช็อตตอนไหนลูกค้าหรือเจ้าของเครื่องอาจจะไม่รู้นะฮะมันอาจจะช็อตอยู่แต่ว่าไม่รู้นะครับก็ปล่อยทิ้งไว้ทั้งวันนะครับ มันก็เกิดความร้อนขึ้นเรื่อยๆนะฮะเพราะว่ามันมีกระแสวิ่งผ่านนะครับเกิดความร้อน เพราะว่าไฟจากแผงโซลาร์เซลล์เนี่ยมันก็จ่ายเข้ามาตลอดนะครับทำให้มันเกิดความร้อนที่ตัวหม้อแปลงอ่าไอตัว ฟักไอตัวที่เคลือบขดลวดอยู่นะครับ มันก็ ร้อนมากๆมันก็ไหม้นะฮะไหม้มันก็ช็อตถึงกันนะฮะขดลวดมันก็ช็อตถึงกันทำให้เกิดการช็อตรอบนะครับ ก็ ไมโครกริดตัวนี้นะฮะคงต้อง จบไว้เพียงเท่านี้นะครับ อ่า ก็เดี๋ยวสรุปสาเหตุที่เสียอีกทีนึงนะครับสาเหตุที่เสียนะฮะมีปัญหาทางฝั่งนี้ก่อนนะครับ มีปัญหาทางฝั่งอินเวอร์เตอร์นะครับ มอสเฟต ช็อต ทำให้คอนเวอร์เตอร์ทำงานหนักนะฮะทำให้คอนเวอร์เตอร์ทำงานหนัก มอสเฟต คอนเวอร์เตอร์ช็อตนะครับหนึ่งตัว นะครับเมื่อ มอสเฟต คอนเวอร์เตอร์ช็อตนะฮะ เจ้าของเครื่องไม่รู้นะครับก็ไม่ได้ปลดไฟทาง ดี ซี ออก นะครับไม่ได้ปลดไฟออกอาจจะไม่รู้ อาจจะทิ้งไว้หลายวันก็ได้อันนี้ผมก็ไม่ทราบนะฮะทำให้ ตัวหม้อแปลงคอนเวอร์เตอร์ช็อตรอบนะครับ ก็ตอนนี้อุปกรณ์ที่ผมใส่เข้าไปเนี่ยมันปกติหมดแล้วนะครับเพียงแค่ว่าถ้ามันมีหม้อแปลงเปลี่ยน นะฮะก็ มันก็ใช้งานได้เลยใช้งานได้แล้วนะครับไม่ใช้งานได้ใช้งานได้แล้วนะครับ แต่หม้อแปลงเนี่ยคิดว่า ผมคิดว่ามันไม่น่าจะมีขายนะฮะคือเราต้องพันใหม่พันเองนะครับเพราะฉะนั้น สำหรับตัวนี้ก็คงต้องจบไว้เพียงเท่านี้นะฮะ ผิดพลาดประการใดขออภัย สวัสดีครับ